สวัสดีค่ะ คลิป Hot Project มาแล้วนะคะ วันนี้รวบรวมบ้านโครงการใหม่ ทำเลดีๆ ราคาโดนๆ มาให้ได้เลือกสรรกันค่ะ ครั้งนี้ขอเอาใจคนที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวในทำเลกรุงเทพและปริมณฑล ราคาไม่เกิน ห้า ล้านบาทมาฝากกันนะคะ จะเป็นที่ไหนโครงการอะไรไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มกันที่โครงการสยามไฮวิลล์ คลองหลวง-เอราวัณ บ้านเดี่ยว แบบบ้านที่ไม่มีใครเหมือนนะคะ เป็นบ้านหน้ากว้างพิเศษกว่า ยี่สิบ เมตรเลยค่ะ พัฒนาโครงการโดยบริษัทสยามมั่นคงจำกัดค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนเอราวัณหนึ่งนะคะ ใกล้กับตลาดไทยค่ะ เดินทางง่ายเข้าออกโครงการได้ทั้งถนนคลองหลวง และถนนเลียบคลองระพีพัฒน์ เข้าออกเมืองได้สะดวก ใกล้ทางด่วนดอนเมืองโทลเวย์ และวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ เน้นความสะดวกสบายและเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยค่ะ ซึ่งบ้านที่จะพาไปดูในวันนี้เป็นแบบชาน พลัส ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบเจ็ด ตารางวา ไปจนถึง แปดสิบสี่ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สี่ คันสบายๆเลยค่ะ พื้นที่ชั้นหนึ่งนะคะ ออกแบบให้เป็น Open Space จัดวางฟังก์ชันได้ง่าย อยู่สบาย มีพื้นที่อเนกประสงค์ สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ตามต้องการ พร้อมห้องน้ำชั้นหนึ่งแบบ Full Function ค่ะ ชั้นสองเป็นพื้นที่ของห้องนอน สาม ห้อง กับ สอง ห้องน้ำ ทุกๆห้องนอนจะอยู่โซนหน้าบ้านค่ะ พร้อมโถงทางเดินที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ มี Master Bedroom ขนาดใหญ่ เพดานสูง สาม เมตร พร้อมห้องน้ำส่วนตัว ส่วนอีก สอง ห้องนอนนะคะ ก็อยู่สบายเช่นเดียวกันค่ะ สยามไฮวิลล์ คลองหลวง-เอราวัณ ราคาเริ่มต้น สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ โครงการที่สองที่อยากจะแนะนำค่ะ สยามไฮวิลล์ วงแหวนธัญญะ บ้านเดี่ยวแบบ Y Series หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตรค่ะ พัฒนาโครงการโดยบริษัทสยามมั่นคงจำกัดเช่นเดียวกันค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนคลองสี่ เลียบมอเตอร์เวย์ค่ะ เดินทางสะดวก เข้าออกโครงการได้ทั้งถนนรังสิตนครนายก ถนนคลองหลวง และถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ ซึ่งบ้านที่จะพาไปดูในวันนี้ เป็นบ้านแบบโฟลว์ค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พร้อมพื้นที่อเนกประสงค์ชั้นสอง จอดรถได้ สี่ คันค่ะ บรรยากาศในตัวบ้านโปร่ง อยู่สบาย พร้อมช่องเปิดขนาดใหญ่ข้างบ้าน กว้างถึง สามจุดหก เมตรเลยค่ะ เชื่อมต่อกับพื้นที่สวนข้างบ้าน เปิดรับลม รับแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดี พื้นที่ใช้สอยเปิดโล่ง เชื่อมต่อกันได้สะดวกค่ะส่วนพื้นที่ชั้นสอง เป็นพื้นที่ของ สาม ห้องนอนนะคะ มีโถงกลางสำหรับทำเป็นมุมอเนกประสงค์ได้ พร้อมช่องระบายอากาศ ทำให้อากาศในตัวบ้านถ่ายเทได้สะดวก Master Bedroom พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ มีระเบียง พร้อมห้องน้ำส่วนตัว ใช้งานได้สะดวกค่ะ สยามไฮวิลล์ วงแหวนธัญญะ เฟสสุดท้าย ปิดโครงการ ราคาเริ่มต้น สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ โครงการที่ สาม ที่จะพาไปดูนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวดีไซน์ใหม่ที่มีความแปลกแตกต่างไม่เหมือนใคร ในโครงการบ้านพาณาวงแหวนลำลูกกา จากบัวทอง Property ค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนเลียบคลองหก เดินทางสะดวก ใกล้แยกวงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อทางด่วนรามอินทราได้ ทำให้การเดินทางเข้าหรือออกนอกเมืองได้ง่ายค่ะ ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ Tropical Contemporary ลงบนที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ บรรยากาศภายในบ้านแบ่งฟังก์ชันการใช้งานได้ง่าย และเป็นสัดส่วน เน้นความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัย มีช่องแสงขนาดใหญ่รอบบ้าน รับแสงธรรมชาติได้ดีค่ะ มีแมสซานีน หรือว่าเป็นพื้นที่ชั้นลอย ที่สวยงามใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ และทุกห้องนอนได้พื้นที่ขนาดใหญ่ อยู่สบายทุกห้องค่ะ บ้านพานาวงแหวนลำลูกกา ราคาเริ่มต้น สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ โครงการสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวในโครงการ Eco House รามอินทราลำลูกกา จาก เอส แอล Estate บรรยากาศโครงการน่าอยู่มากๆค่ะ มีต้นไม้ใหญ่รอบโครงการ สูดอากาศบริสุทธิ์กันได้เต็มปอดเลยค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนเลียบกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกขาเข้านะคะ เดินทางสะดวกเชื่อมต่อเข้าเมืองได้ไม่ยากค่ะ ที่นี่จะมีบ้านให้เลือกหลายรูปแบบค่ะ ทั้งบ้านแฝดและบ้านเดี่ยว วันนี้เราจะพาไปดูบ้านเดี่ยวแบบไลฟ์สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ บ้านที่นี่ออกแบบในสไตล์ Eco Modern ที่เน้นออกแบบให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก พร้อมกับเลือกใช้สุขภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ บรรยากาศในบ้านแบ่งฟังก์ชันการใช้งานได้สะดวกและเป็นสัดส่วน พร้อมห้องนอนที่ สี่ บริเวณชั้น หนึ่ง ส่วนชั้น สอง เป็นพื้นที่ของ สาม ห้องนอนค่ะ อีโค เฮ้าส์ รามอินทราลำลูกกา ราคาเริ่มต้น สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเลือกกันได้ไหมกับบ้านเดี่ยวทำเลดีๆ ราคาเริ่มต้นไม่ถึง ห้า ล้านบาททั้ง สี่ โครงการที่ Hot Project นำมาฝากกันวันนี้ ใครที่สนใจอยากจะจับจองเป็นเจ้าของโครงการไหน ก็สามารถติดต่อสอบถามโครงการได้เลยนะคะ หรือว่าจะแวะไปเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างกันได้ที่โครงการเลยค่ะ คลิปหน้าอยากจะให้ Hot Project รวบรวมโครงการและทำเลไหนอีก สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย